สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้มาขุด เก็บมันนะครับ ผมก็จะมี ลูกชายมาด้วย มาช่วยนะครับ วันนี้ ก็กำลังถือตะข่ายไว้นะครับ ก็รถก็พร้อมที่จะ ใส่แล้วก็ มีรถบรรทุกแล้วก็รถที่โยกด้วยนะครับ นี่รถที่โยกใส่ แล้วก็จะ ทำงาน กันก็คน ก็จะเยอะหน่อยครับวันนี้ก็
ลูกเพ้อนอนนี่เนาะ
ครับก็วันนี้ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับเต็ม รถเรียบร้อยแล้ว สำหรับการขุดมันวันนี้ครับ ก็มาดูที่รถนะครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ขุดมันวันนี้ ก็ รถก็จะเรียบร้อยก็พร้อมที่จะ บรรทุก ไปที่ โรงแป้งมันสำปะหลังนะครับ ก็จะไปขายที่นู่นนะครับ ที่โรงแป้งก็ โรงแป้งไปที่กาฬสินธุ์นะครับ โรงแป้งก็จะตั้งอยู่ตรงนู้น ก็ เรียบร้อยนะครับเป็นเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับผม ก็ไว้ชมคลิปต่อไป แล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมธนกฤต อิมพอสสิเบิ้ลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับผม